ทำไมคนส่วนใหญ่ทั้งชีวิตไม่เคยตื่น คนจำนวนมากเกิดมา ใช้ชีวิตและจากไป โดยไม่เคยตั้งคำถามจริงๆว่า สิ่งที่กำลังใช้ชีวิตอยู่นั้น คือชีวิตที่รู้ตัว หรือแค่ชีวิตที่ถูกพาไป เราตื่นเช้าขึ้นมาทำสิ่งเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ กังวลเรื่องเดิมๆ แล้วเรียกทั้งหมดนั้นว่า ชีวิตปกติ โดยไม่เคยสงสัยเลยว่า ความปกตินี้เองอาจเป็นการหลับที่ยาวนานที่สุดของมนุษย์ การไม่ตื่นไม่ได้หมายถึงการโง่ ไม่ได้หมายถึงการขาดสติปัญญา แต่หมายถึงการใช้ชีวิตอยู่ในความคิด โดยไม่รู้ตัวว่าเรากำลังคิดอยู่ คนส่วนใหญ่เชื่อความคิดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหัว เชื่อว่า ฉันเป็นแบบนี้ เชื่อว่า ชีวิตต้องเป็นแบบนั้น เชื่อว่า ถ้าไม่ได้อย่างนี้ ฉันจะไม่มีค่า และเมื่อเชื่ออย่างนั้น เราก็ใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อพิสูจน์ความคิดเหล่านั้น โดยไม่เคยหยุดถามว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนคิด และใครกันแน่ที่กำลังถูกความคิดใช้ ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้คิดเก่ง แต่ไม่เคยถูกสอนให้ดูความคิด เราถูกสอนให้แข่งขัน แต่ไม่เคยถูกสอนให้หยุด เราถูกสอนให้พัฒนา แต่ไม่เคยถูกสอนให้กลับมาอยู่กับตัวเอง โลกใบนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนตื่น โลกทำงานได้ดีที่สุด เมื่อมนุษย์หลงเชื่อว่าตัวเองยังไม่พอ ยังต้องมีเพิ่ม ยังต้องเป็นมากกว่านี้ เมื่อเรารู้สึกขาด เราก็จะวิ่ง เมื่อเราวิ่ง ระบบก็เดินต่อไปได้ ความกลัวจึงกลายเป็นเชื้อเพลิงหลักของโลก กลัวจนไม่กล้าหยุด กลัวจนไม่กล้าตั้งคำถาม กลัวจนไม่กล้ามองลึกเข้าไปข้างใน หลายคนไม่ได้กลัวความทุกข์ แต่กลัวการไม่มีอะไรให้ยึด เพราะอย่างน้อย ความทุกข์ที่คุ้นเคย ก็ยังทำให้เรารู้สึกว่า ฉันยังเป็นใครบางคน อัตตาของมนุษย์ไม่กลัวความเจ็บปวด แต่อัตตากลัวการหายไป การตื่นรู้ไม่ใช่การได้อะไรเพิ่ม แต่คือเห็นว่าตัวตนจำนวนมากที่เราปกป้องเป็นเพียงเรื่องเล่า และเมื่อเรื่องเล่านั้นเริ่มสั่น อัตตาจะทำทุกอย่างเพื่อดึงเราให้กลับไปหลับเหมือนเดิม คนจำนวนมากจึงใช้ทั้งชีวิต เพื่อรักษาภาพลักษณ์ รักษาความเชื่อ รักษาความคิดเกี่ยวกับตัวเอง แม้ว่าการรักษานั้นจะต้องแลกด้วยความทุกข์ก็ตาม อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนไม่ตื่น คือการเข้าใจผิดว่า การตื่นรู้เป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องศาสนา เป็นเรื่องของคนพิเศษ ทั้งที่ความจริง การตื่นรู้คือการเห็นชีวิตตามที่มันเป็น ขณะกำลังล้างจาน ขณะกำลังทำงาน ขณะกำลังผิดหวัง ขณะกำลังร้องไห้ มันไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องเป็นใคร แค่หยุดต่อต้านสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจ แต่การหยุดนั้นไม่ง่ายสำหรับคนที่เคยวิ่งมาทั้งชีวิต คนส่วนใหญ่จะไม่ตื่น จนกว่าบางอย่างจะพังลง ความสัมพันธ์ที่เคยยึด ภาพฝันที่เคยเชื่อ ตัวตนที่เคยภาคภูมิใจ เมื่อทุกอย่างพัง เราจึงเริ่มหยุด และเมื่อหยุด เราจึงเริ่มฟัง ความทุกข์ในระดับลึกไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณเรียกให้เรากลับมาหาตัวเอง แต่คนจำนวนมากเลือกจะซ่อมทุกอย่างให้กลับไปเหมือนเดิม แทนที่จะฟังว่าชีวิตกำลังพยายามบอกอะไร เพราะการกลับไปหลับเจ็บน้อยกว่าในระยะสั้น แต่การตื่นต้องเผชิญกับความจริง การตื่นรู้ไม่ได้รางวัลแบบโลก มันไม่ให้ชื่อเสียง ไม่ให้ความเหนือกว่า ไม่ให้ใครปรบมือ สิ่งที่มันให้คือความเบา ความสงบ และการไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก ซึ่งสำหรับโลก สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่มีค่า แต่สำหรับใจมันคืออิสรภาพ การตื่นรู้ไม่ได้เริ่มจากความพยายาม แต่เริ่มจากความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่กำลังรู้สึก ซื่อสัตย์ต่อความคิดที่กำลังเกิด โดยไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบหนี แค่เห็น แค่รู้ แค่อยู่ และถ้าคุณกำลังฟังมาถึงตรงนี้ อาจไม่ใช่เพราะคุณหาอะไรใหม่ แต่อาจเพราะบางอย่างในใจคุณ เริ่มไม่อยากหลับเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คนส่วนใหญ่ทั้งชีวิตไม่เคยตื่น ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่คู่ควร แต่เพราะไม่มีใครบอกว่า การตื่นไม่ได้ทำให้คุณเป็นใคร แต่ทำให้คุณไม่ต้องแบกอะไรอีก และบางที การที่คุณหยุดฟังตรงนี้ แล้วเงียบไปสักครู่ อาจเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการตื่นที่แท้จริงก็ได้